อันนี้ไอดีรองไอดีรองมีมาไอดีรองต่อ มี3 4 5 6 7 7ใบแสงมืดมีอันนี้8 28 28ใบสัก3ผ่ากำลังดี ไป เปิดเลยไม่ต้องเยอะแยะคุยอะไรมากมาย เกลืออยู่แล้วแนวเนินไม่ต้องไปเลือกด้วย เอา แต่แสงมืดเมื่อกี้ได้ลุ้นอยู่ได้ทั้ง4ผ่าเสียดายจัง น่าจะจัดให้สักตัว น่าจะจัดให้ลืมๆสักตัวหนึ่ง ไอดีนี้ปีกน่าจะเยอะ2ปีกว่าถ้าจะไม่ผิด มี2ปีกไอดีนี้ หลังจากแรกมาก็ไม่เคยได้5ดาวอีกเลย สบายใจได้ ธาตุไฟ มันผ่าดีอยู่นะแต่มันเป็น4ดาวอะดิ อยากผ่าแล้วเป็น5ดาวอะ540ใบ ลองลบโหลดใหม่น่าจะปรับเรทให้โอ้โห <laughs> เฮ้ย หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วแต่ซ้ำว่ะ ไอดีหลักมันดูดให้แล้วดิ ดูดพลังความชิบหายไปหมดแล้วไอดีหลัก <laughs> ไอดีหลักบอกกูรับให้แล้ว ส่งไม้ต่อให้นายแล้วนะ มาไหมไม่มาแน่เลยวะ เฮ้ย โอ้โห ไอดีลองใช่ครับ เหงาจัดอะบอกเลย <laughs> แม่งเอ้ยเฮ้ยแต่ออกไวอยู่นะ3-2แล้ว3-2ตัวแล้ว ต้องกินแล้วล่ะ <laughs> ต้องกินแล้วล่ะเพื่อน ต้องสังเวย1ตัว โอ้โหโนบาระมีซ้ำ2ตัวเลยเหรอเฮ้ยถูกแล้วนี่หว่า โอ้โหเหลือเฟือไม่น่าไม่ต้องกินก็ได้เนี่ยเหลือเฟือ ซื้อ2ปีกเลยเอา <laughs> งูดินน้ำเหรอ เป็นผมมันไปแลกแสงมืดแล้วไม่เอาปีกเฮ้ย ไม่อยากแสงมืดผมไม่อยากเติบโต <laughs> อยากได้แสงมืดไม่อยากเติบโตไหมถ้า scroll ต้องไม่ผ่า2รอบ กด scroll แสงมืด1ทีงั้นเหรอ มีสูตรด้วยเหรอ ไปเก็บมอนก่อน ได้ไป2แล้วนะได้ไป2แล้วได้ไป2แล้ว เดี๋ยวนะมอนขาดกี่ตัว เฮ้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 11 12 13 14 15 6 7 18 19 20 21 22 23 24 25 26 7 8 9 10 11เฮ้ยพอๆกับไอ้ดีนู้นเลยเว้ย อยากได้แฝดน้ำอ่ะขอแฝดน้ำได้ไหม จัดแฝดน้ำให้หน่อย ถ้า scroll ส้มไม่ผ่า2รอบหมายถึงกด20 บาทไม่ผ่าเหรอใช่ไหม ไปกันต่อไปกันต่อ ขาดเท่าไอดีหลักเลยอันนี้ ต้องไปไอดีแทนแล้ว อะไรวะนะ เฮ้ย เฮ้ยแต่ collab ออกเยอะอยู่นะไอดีนู้นแม่งไม่ได้ collab เลยไอดีนี่ collab ออกเยอะอยู่เฮ้ยมาอีกแล้ว เฮ้ย collab ออกดีว่ะ collab ออกดี3ตัวแล้วเนี่ยไอดีนู้นแม่ง collab ไม่มาเลย พัดไฟ300ใบ เอโว อยากได้เอโวแสงว่ะ เห็นเขาใช้มันดูเก่งจังเลยเอโวแสงเนี่ย เคยโดนมาแล้วด้วย300ใบ ไม่ผ่า2ทีแล้วเกินด้วย <laughs> ลองเปิดเลยเปิด scroll นะตรงนี้ scroll เนี้ย ไหนวะนี้ หุย หุยโอ้โหไปเลยยังไว ยังไวเลย ยังไวเลยอันเนี้ย ยังไวเลย แข่งวันนี้ผัดกันแบนในโวแสงเลยของจริงเออตรงนี้ดิ ของดีของดี เออของดีที่ดีนี่ขาดโดเกบีนโดเกบีนลม เฮ้ยไอดีนี้ ทรงมันดีกว่าไอดีนู้นว่ะ ทรงดีกว่าไอดีหลักอีกอะ ได้มา3แล้วเนี่ย หรือจะหมดแค่นี้คงไม่มั้ง เฮ้ยเนี่ย collab ก็มาเยอะกว่า collab ก็มาเยอะกว่านะ ไอดีนู้นอย่างแห้งอะคนลง collab ก็ไม่มา GZ ขอบคุณครับ ฮึบ ฮึบ เฮ้ย ฮึบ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  ฮึบเฮ้ยเฮ้ย มี2 ID กับแฟน2คนไปเลยเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> อะไรวะน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย collab มาเยอะว่ะ ID นู้นไม่มีเลย collab อะ ห้าดาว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 ขอแฝดน้ำ แฝดน้ำ ขอแฝดน้ำ แฝดน้ำโดมินิก แฝดน้ำโดมินิกเฮ้ย เนี่ย collab มาเยอะมากเลยดีเนี้ย ให้แฟนช่วยเล่น <laughs> เฮ้ย โอ้โหโคตรโคตรจืด ไอดีนี้ยังจืดเลยว่ะ โลโบเฮ้ยอยากได้โลโบมืดอ่ะเออ2 ID ไม่มีโลโบมืดเลย อยากได้โลโบมืดมาเล่นมั้งอะ แฝดอยู่นะเมื่อกี้มากับหมาไม่ใช่ คนละแฝดอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่พาไม่พาลองอีกที เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เฮ้ย ทำมันสูตรใช้ได้จริงเนาะแต่ไม่ใช่อะเนาะ มันด้ามืด เฮ้ยด้ามืดแหละด้าลม เฮ้ยบังเอิญขนาดนี้เลยเหรอวะสูตรนี้มันของจริงเหรอ ด้าลมด้าลม ซีได้ใช้ กี่ตัวแล้วเนี่ย เดฟปรับพอมืดทีเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ยังเก่งไม่พออีกเหรอเฮ้ยได้กี่ตัวแล้วอะนับปะ เดี๋ยวนะ2ตัวซ้ำ3 4 4ตัว4ตัวแล้ว4ตัวแล้ว ดูดีกว่าอันนู้นเยอะ <laughs> อันนู้นแม่งอะไรไม่รู้ <laughs> ดูดิโอ้โหฟักทองลมมี21ตัวเลยเหรอ เอาตัวที่มันเอาตัวที่มันฟิวชั่นได้2ไม่ใช่ เอาตัวที่ฟิวได้ให้มันกินไป ทิกนี้ดีได้2ตัวติดเลยเดี๋ยวลองอีกทีลองอีกที อย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งเชื่อ เราต้องได้รับการพิสูจน์อีกทีหนึ่ง <laughs> ต้องได้รับการพิสูจน์อีกทีนึงก่อน แต่มา2รอบติดเลยก็โอเคแล้วนะ ไม่แลกปีกอะแลกไปแล้วดิ แลกไปแล้วไม่ใช่เหรอนี่ไง อ๋อดีเลยใช่ไหมต่อ 4ตัวแล้ว 4ตัวที่ไม่ใช่มาจาก scroll ส้มด้วยนะ <laughs> scroll ส้มแม่งได้2ตัวแล้วกันนั้น2ไอ้ scroll ข้ามท่า2แค่นี้ก็เยอะกว่าไอดีหลักแล้ว <laughs> เปิดได้เยอะกว่าไอดีหลักแล้วไอดีหลักไม่ได้เลยเหงาจัดแล้ว ได้ยูจิไฟเพิ่มมาตัวเดียว สกอร์พอกันแท้ เดี๋ยวลองอีกทีลองอีกที เดี๋ยวเราไม่ผ่าก่อน delay เกือบข้ามวันโห delay ขนาดนั้น <laughs> เฮ้ยหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วอีกทีรอบนี้ไม่ผ่าไปเปิดตะกอนนั้นดูอีกทีดิ เฮ้ยผ่าวะ เฮ้ยหรือไอ้ทิกนี่มันของจริงวะ <laughs> ถ้าได้อีกใบในของจริงแล้วนะ ไม่ผ่าเฮ้ยผ่า <laughs> ลุ้นทำไมผ่าแล้วกูล่าสุด เออไม่พา อย่าพานะ เฮ้ย จะไปลองทิกอ่ะจะหมดแล้วว่า อย่าพาอย่าพา อย่าพา ผ่าซะแล้วไง ผ่าก็เป็น5 ดาวหน่อยดิ ขนาดนี้แล้ว โอ้โหสภาพ คุณเอ็มโคตรหยาบคาย โคตรหยาบเลยอะ พวกนายจะโกงเกมอย่างนั้นน่ะเหรอ <laughs> อย่าพา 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 เออ อย่าพา อย่า ขยันผ่าซะแล้วไง อย่าพาอย่าพา สวัสดีครับคุณเกาหลี โอ้โหเอ้ยนี่ท่านี้ไม่ผ่าหมดเลยเปิดอันนู้นมันก็ต้องเปิดอยู่ดีผ่าไม่ผ่ามันก็ต้องเปิดอันนู้นอยู่ดี อะไรของกูอะ <laughs> โอเค มาโซนของดีแล้วนะ ได้กี่ตัวแล้วได้4ตัวครับ4ตัว ไอดีหลักได้3 <laughs> ไอดีหลักได้3ตัวคุณปาแมนทุเรศป่ะโคตรทุเรศเลยดีหลักได้3ตัว500 600กว่าใบอ่ะตีทั้งหมด600กว่าใบสกอร์ส้มไม่ได้5ดาวเอ้ย สกอร์ส้มได้5ดาว ได้5ดาว2ตัวสกอร์ธาตุได้ตัวหนึ่งไอ้สกอร์4 ถึง 5ดาวไม่ได้เลย ขยะเปียกมาก ไอดีนี้ได้4ตัวแล้ว เอาอันนี้ก่อนเสกเอาเสกก่อนมับ ธาตุน้ำก่อน ฟึบ เฮ้ย collab map เมงูมิน้ำเฮีย scroll เมงูมิน้ำลอยมา <laughs> สกอร์เมงูมิน้ำเอ้ย5ดาวปะ โอ้ โห ตามมาหลอกหลอน ผมมาต่อจะว่าโอ้เดินทางปลอดภัยนะครับคุณปาแมน เมืบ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 ปึ๊บโอ้โหนิ่ง ลื่นปื๊ดเลย เฮ้ย collab นิ่งใช่ไหมมันนิ่งอะนะไม่กระตุก โอ้ตามมาหลอกหลอนโนวาระไฟเพื่อน เฮ้ย โกโจมืดไป ไอ้ชา ก็ต้องยูจิน้ำป่ะ ไอ้นี่มันทำอะไรได้วะ เอาจริงแล้วผมไม่ประทับใจ skill 2เมงูมิเลยอะ <laughs> skill 2มันผมไม่ประทับใจเลยว่ะ skill 2เมงูมิอะเอาจริงนะเว้ย จะด้วยเขาเรียกอะไรวะ จะด้วย action มันหรือจะด้วย skill มันผมไม่ประทับใจเลยว่ะ กลับโคราชปะครับคุณปาแมนอ้าวคุณปาแมนอยู่โคราชเหรอ เนาะก็ต้องน้ำอ่ะเนาะใช่ไหม เดี๋ยวไปดู skill ก่อน เกือบมืดแล้วมืดแต่จอ โอ้ยถ้าเมื่อกี้พูดโกโจมืดแล้วโกโจมืดมานะสุดจัดอะ ขอลองดู skill แป๊บนึงนะ อ๋อ อ่อนแรงอะมันอ่อนแรงอะ มันอ่อนแรงหมดแรงอ่อนล้ามากเลยอะมันลบ100แล้วนะ skill 2ก็เหรอ โอ้โห มันปรับเหรอ เมไฟปรับมาดีขึ้นนะครับมันลบ100แล้วนะจริงเปล่า skill ไหน skill เนี้ยเหรอใช่ไหม อัพเต็ม cooldown 3เพิ่มเกรดทีละยี่ทุกครั้งที่บางที 2เมไฟเพิ่งปรับมาเอาเมกุมิไฟแล้วกัน เดี๋ยวเราก็ได้อีกคือโถเมกุมิไฟก็ได้อ่ะ โอเค5ตัว หมดแล้ว5ตัวเนี่ยดูทรงแล้ววันนี้ได้แค่นี้แหละ แสงมืดไม่ต้องหวังหรอก5รอบเป็น5ดาวไป re speed เลยนะเฮ้ย re speed ด้วยวะไม่ได้ดูเป็นไง <laughs> แม่งเลยไม่ได้มีความสนใจมันไม่ได้น้อยด้วย3 4 5 6 7เฮ้ย 8 9 10เฮ้ย 11 12 10เฮ้ยกระตุกป่ะ แสงมืดอยากได้อะไรดีนี้ ตัวที่เล่นได้แล้วกัน แม่งผ่ามาก็ซ้ำชีวิต โอ้มาครึ่งทางแล้วเหรอจะหมดแล้ว <laughs> จะหมดแล้วผ่าครั้งเดียวเองอะ เปลี่ยนแนวแล้ว7 เฮ้ยผมได้กี่ตัวสรุปแล้วสี่หรือ5ตัวนะไอ้ดีเนี่ยกระเป๋ามืดไปเอาอะไรก็ได้5ดาวตัวไหนก็ได้ เอางี้ดีกว่าขอ5ดาวตัวไหนก็ได้ ไม่เรื่องมากหรอก <laughs> ขอ5ดาวตัวไหนก็ได้ สวัสดีครับเดมอนแสงฟาร์มโกเลมมังกรบิวรูนเป็นยังไงดีครับ เป็น damage ไปเลยครับ อัด damage ไปให้สุดพลังเลย เฮ้ย ผ่าข้างเดียวเหรอ เฮ้ยผ่าข้างเดียวเองเหรอ โอเค ผมประกอบการเลยดีนี่แสงมืดไม่ดีฮะ แสงมืดดีนู้นผมประกอบการดีกว่า ได้กี่ตัวครับดูที่ช่องแชทกิลครับ อ๋อเออใช่ใช่ใช่ 4 5 ตัว 5 ตัว เรากดหลัวโอ้ไม่มาแล้วอ่ะ เอาหน่อยไหมล่ะ ไหนวะ ไม่ได้ซื้อนานแล้ววันนี้เอาหน่อยไหมล่ะ ไม่ได้ซื้อนานแล้วว่ะ <laughs> พอผมคิดได้ผมก็ไม่ได้ซื้อว่ะเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเอา ลงทุนหน่อย3 ใบอะ <laughs> เรากดรัว ลงทุนหน่อยเอาไม่ได้ลงทุนนานแล้ว ย้อนมาเปิดเลยแสงมืด รูนและรักช่องสอง ช่องสองสปีดได้แม่น27ผมนี่ยิ้มหวานโอ้โหของดี ของดีเลยนะ แบ่งเพชรผมบ้าง <laughs> ลงทุนเยอะ <laughs> เออลงทุนหน่อยดิ3 ใบ ผ่าหนึ่งได้ปะ โอ้ย เฮ้ย สาธุ โอ้โห <laughs> นีโอเอาสตองมืดกูมีอีกเดี๋ยว ขอเป็นนักลงทุนหน่อยดิวันนี้ เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ <laughs> ไม่ได้เราจะย่อยด้ามืดไม่ได้เอ้ยได้ย่อยด้าน้ำไม่ได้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  ไม่ได้ไม่ได้เราจะย่อยด้าน้ำไม่ได้ มีอะไรอีกปะวะ น่าจะหมดแล้วปะมีแสงมืดจากไหนอีกอะ นินมืด <laughs> โอเค แห้งว่ะเดี๋ยวก่อนมีจากไหนอีกปะไม่มีแล้วเนาะ ID นี้5 ID นู้น3ไม่น่ามีแสงมืดจากไหนอีกแล้วปะ เออไม่มีแล้ววะ โอ้แห้งว่ะ เปิดไป31ใบผ่า2ครั้ง ไอดีนู้นผ่าไป4อันนู้นดูดีกว่าไปเลย ไม่มีแล้วใช่ปะอันนี้ครบแล้วใช่ไหม หมดแล้วว่ะ อ๋อ อ๋อ5ไอ้ skill ยังไม่ได้ up ให้ตัวอะไรดีวะ4ดาวตัวอะไรดีอะ แห้ง แห้งเลย มีอะไรอีกไหมแห้งอะ แห้งว่ะ สรุปว่าได้4ได้ตัวไม่ซ้ำมากี่ตัว ได้เมงูมิ1ที่ไม่ซ้ำ หลอดเอ้ยได้หลอดอันนี้ก็ได้อยู่เออไม่ซ้ำ2ซ้ำ3โอเค อันนี้จบเพียงเท่านี้